สวัสดีท่านผู้ชมและกันนะครับ วันนี้ผมคนเดิมกับ channel การันโมซาสตูดิโอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ขออนุญาตมา review พูดถึงความรู้สึกหลังชมนะครับ แล้วก็อาจจะมีการสปอยในช่วงของท้ายวิดีโอด้วยนะครับสำหรับภาพยนตร์ที่ผมได้ไปดูเรื่องล่าสุดเลยก็คือภาพยนตร์เรื่อง Venom Let Be Carnage อ่านะครับในชื่อภาษาไทยก็คือ Venom สอง ศึกอสูรแดงนั่นเองอืมก็เป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สร้างมาจากฝั่งของ Anti-Hero Comic ด้วยนะ ก็คือเจ้า Venom นั่นเองนะครับแล้วก็ดำเนินมาสู่ในภาคที่ สอง กันแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้มาด้วยนะ แล้วก็พูดถึงความรู้สึกสั้นๆสำหรับผมก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันนะครับ ก็คือเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ต้องบอกว่าทำได้พอๆกันกับภาคแรกนะ แต่แน่นอนว่าดูสนุกดูเอามันได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ยังไปถามหาความ make sense แน่นอนว่ามันมีความบ้าดีเดือดนะครับ ตามสไตล์ของเวนอมภาคแรก แล้วก็มาสู่ในภาคสองก็ต้องถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างพอๆกันกับภาคแรก ก็ต้องถือว่าใครที่ชื่นชอบตัวละครตัวนี้ถ้ามาดูภาคสองก็น่าจะโอเคกับมันนะครับ แต่ถ้าใครที่ดูภาคแรกมาแล้วแบบโอ้เอียงวะอะไรประมาณนั้นนะมาดูภาคที่สองก็พอๆกันแหละนะครับ ก็มีฉากเอียงวะพอสมควรนะครับอ่านี่ความรู้สึกสั้นๆสำหรับผมนะ ทีนี้นะครับถ้าว่าพูดถึงวิดีโอตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นความรู้สึกหลังชมสำหรับผมแบบส่วนตัวเลยนะครับ ว่าผมนี่มีความรู้สึกยังไงกับมันบ้างเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ แล้วก็พูดถึงว่าจะมีการ review นะครับมีการพูดถึงข้อดีข้อเสียตามสไตล์ของผม แล้วก็แน่นอนว่าในช่วงของท้ายวิดีโอนะครับอาจจะมีการสปอยเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าใครที่ยังไม่ไปดูลองไปดูกันก่อนนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ Venom Let Be Carnage นั่นเองอ่า ทีนี้ขออนุญาตแนะนำในส่วนของภาพยนตร์สักนิดหนึ่งนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้ตัวของผู้กำกับก็คือคุณแอนดี้เซอร์คริสอ่ามากำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ ซึ่งคุณแอนดี้เซอร์คริสเนี่ยเราอาจจะรู้จักในในส่วนของนักแสดงมาก่อนนะครับ ว่าแกเคยแสดงเป็น motion capture เป็นไอตัวกอลัมใน The Lord of the Rings นั่นแหละอ่านะครับแต่ทีนี้แกมาทำงานเบื้องหลังเลยนะ เป็นผู้กำกับในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ตัวของนักแสดงสักนิดนึงนะครับ คุณทอมฮาร์ดี้ก็ยังมารับบทเป็นเอ็ดดี้บล็อกหรือว่าเวนอมนั่นเองนะครับอ่าเป็นพระเอกในภาคแรกมารับบทในภาคที่ สอง ด้วยนะครับ ส่วนตัวร้ายในภาคนี้นะครับก็คุณวูดดี้เฮริสันนะครับมารับบทเป็นคลีตัสแคสซิดี้หรือว่าเจ้าคาเนชนั่นเองอ่านะครับมาพร้อมกับแฟนของเขาเลย ก็คือคุณนาโอมิแฮร์ริสนะครับรับบทเป็นฟรานเชสเบริสันนะครับหรือว่าฉายาเชเรก ก็คือเป็นตัวละครที่สามารถปล่อยพลังคลื่นเสียงออกมาได้นะครับอ่าอีกคนนึงนะครับก็คือเป็นตัวละครมาจากภาคแรกแล้วกันก็คือคุณมิเชลวิลเลียมนะครับรับบทเป็นแอนเวลลิงก็คือเป็นอดีตแฟนสาวของเอ็ดดี้บล็อกนั่นเองอ่านะครับตัวละครก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าในส่วนของเนื้อเรื่องย่อสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Venom Let Be Carnage นะครับถ้าว่าพูดถึงเนื้อเรื่องย่อก็คือมันสานต่อมาจาก End Credit ในภาคแรกนั่นเองนะครับซึ่ง End Credit ในภาคแรกเขาก็ได้หยอดตัวละครอ่าเขาได้หยอดตัวละครครีตัสเคสดี้ก็คือเป็นฆาตกรโรคจิตไว้นะครับแล้วก็แน่นอนว่าพอมาภาคที่สองครับเขาเปิดเรื่องขึ้นมาเขาก็มาเล่าถึงปูมหลังตัวละครตัวนี้เลยว่าเฮ้ยเขาไปประสบพบเจออะไรเขามีปูมหลังเป็นยังไงกับมันบ้างนะครับแล้วก็ แน่นอนนะครับว่าเอ็ดดี้บล็อกนะครับก็ได้มาทำข่าวให้ตัวของฆาตกรโรคจิตตัวนี้ด้วยนะครับพยายามที่ไขคดีต่างๆนะครับจนมาวันหนึ่งนะครับตัวของเอ็ดดี้บล็อกเนี่ยก็ได้พลาดท่านะครับให้กับฆาตกรโรคจิตตัวนี้นะครับได้ไปแพร่เชื้อก็คือเอ็ดดี้บล็อกนี่เขามี symbiote อยู่ในร่างกายก็คือ Venom นั่นเองนะครับได้ไปแพร่เชื้อให้กับฆาตกรโรคจิตตัวนี้นะครับแล้วก็กลายเป็นคาเนจอ่านะครับซึ่งในตรงนี้แหละก็ทำให้แบบว่าเฮ้ยไอตัวคาเนตแล้วก็ไอตัวของฆาตกรโรคจิตครีตาแคสซิดี้นะครับโอ้โหก็ระเบิดภูเขาแหกคุกกันไปเลยนะครับก็เลยทำให้ Venom และก็เอ็ดดี้นะครับต้องมาร่วมมือกันที่จะหยุดยั้งไอตัวร้ายตัวนี้ไว้ให้ได้นะครับซึ่งในเรื่องย่อก็จะประมาณนี้ก็ต้องลองไปลุ้นกันดูในโรงภาพยนตร์นะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะอ่า ทีนี้นะครับถ้าว่าพูดถึงความรู้สึกหลังชมสำหรับผมนะครับแบบไม่ spoil กันก่อนนะผมก็ต้องมองว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็ทำได้ดีพอๆกันกับภาคแรกนะครับแต่อาจจะมีบางจุดที่อาจจะดีกว่าเล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าบางจุดอาจจะดูแบบว่าด้อยกว่าในภาคแรกนั่นเองนะครับแต่ทีนี้ในส่วนของบทบาทต่างๆนะครับผมต้องมองว่าภาพยนตร์ Venom ในภาคที่สองนี่ค่อนข้างจะเน้นบทบาทไปยังตัวร้ายแน่นอนว่าเปิดเรื่องขึ้นมา เราก็จะเห็นปูมหลังกับตัวละครตัวนี้นะครับหรือว่าจะเป็นฉากที่แบบว่าเอ็ดดี้นะครับแล้วก็ ฆาตกรโรคจิตตัวนี้นะครับได้พูดคุยกันในคุกนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเราก็ได้สัมผัสว่าเฮ้ยไอตัวนี้เป็นเป็นฆาตกรโรคจิตว่ะแล้วก็การแสดงของวูดดี้เฮเรสันก็ถือว่าทำให้เราได้อือหือเฮ้ยไอตัวนี้มันเหมือนจะเป็นฆาตกรโรคจิตนะแต่แน่นอนว่าถึงแม้จะมีการปูบทถึงแม้จะมีการแสดงที่ดีนะครับแต่แน่นอนว่าบทบาทต่างๆบทโดยภาพรวมของตัวร้ายในภาคนี้ยังทำให้เราไม่ได้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าเฮ้ยไอตัวนี้มันเป็นตัวร้ายเป็นฆาตกรโรคจิตมานะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายก็คือถ้าไม่มีฉากที่แบบว่าเฮ้ยไอตัวนี้มันมีความเป็นฆาตกรโรคจิตมันน่าจะทำให้เราได้เชื่อมากกว่านี้ถึงแม้ว่าเขาจะมีการเล่าปูมหลังนะครับเกี่ยวกับตัวร้ายตัวนี้ว่าเฮ้ยเขาไปฆ่าคนนู้นคนนี้มาแบบว่าเป็นกราฟฟิตี้กราฟฟิตี้ขีดขีดเขียนนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้ก็ต้องถือว่ามันก็เลยทำให้เราไม่ได้ว่าสัมผัสไอ้ตัวนี้มันเป็นฆาตกรโรคจิตนะครับก็เลยทำให้ว่าบทตรงนี้ค่อนข้างที่จะดูแบบยังไม่ว่าทำให้เราเชื่อว่าตัวนี้เป็นฆาตกรโรคจิตนะครับหรือแม้กระทั่งบทของเอ็ดดี้บล็อกแล้วก็ตัวของ Venom นะครับก็คือแน่นอนว่าผมก็ต้องชื่นชมการแสดงของ ทอมฮาร์ดี้นะครับว่าเฮ้ยเขาแสดงได้แบบว่าเหมือนมีเสียงในหัวตลอดเวลาที่มันขัดแย้งกันตลอดนะครับสมมุติตัวละครตัวนี้ไม่พูดคนนึงนะครับพูดอย่างนี้แต่ไอเสียงที่มันอยู่ในหัวนี่มันเป็นแบบว่าเสียงที่มันขัดแย้งกันนะครับก็คือมันจะมีเสียงด่าเสียงบ่นตลอดนะครับซึ่งแน่นอนว่าการแสดงของเขาถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับก็คือเหมือนคนที่มันคิดอะไรตลอดเวลาเหมือนมีอะไรที่มันขัดแย้งตลอดเวลาแล้วก็ในภาคนี้นะครับบทบาทของ Venom แล้วก็ของเอ็ดดี้นะครับจะมีจุดที่แบบว่าเฮ้ยไม่ค่อยถูกใจกันนะครับหรือว่าเป็นจุดที่แบบว่าโอ้โหต่างคนต่างมีความคิดที่ไม่ตรงกันนะครับสุดท้ายนะครับเขาก็ขาดกันไม่ได้เราเข้ากันได้ดีนะอ่านะครับซึ่งในภาพยนตร์ก็ต้องลองไปดูกันเองนะครับซึ่งแต่พูดถึงว่าบทบาทของ Venom แล้วก็เอ็ดดี้นะครับก็ต้องถือว่าทำออกมาค่อนข้างดูเป็นความขัดแย้งกันในตัวแต่สุดท้ายก็เข้ากันได้ประมาณนั้นนั่นเองนะครับหรือว่าฉากตลกโปกฮานะครับว่าฉากแบบว่าบ้าๆบองๆนะครับซึ่งแน่นอนว่าไอ้เจ้า Venom มันมีเพื่อนเป็นไก่ด้วยนะ ไอ้ตรงนี้นะครับ ซึ่งถือว่าอ่ะเนี่ยไอ้ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถือว่าบ้าดีเดือดเหมือนกับภาคแรกพอๆกันเลยนะครับ หรือว่าถ้าพูดถึงฉากแอคชั่นล่ะอ่ะฉากแอคชั่นในภาพยนตร์นะครับผมก็ต้องถือว่าทำออกมาได้ดีนะ เพราะว่าภาคแรกมันมีข้อครหาไงว่า เวลาฉากแอคชั่นต่างๆ เรามองว่าโอ้โหมันเหมือนสู้กันแบบโอ้ยดูไม่ค่อยดูเรื่องดูแบบเละๆเป๊ะๆอะไรนะครับ เหมือนเครื่องซักผ้าปั่นปั่นใส่กันแล้วมาสู้กันนะครับ แต่พอมาภาคที่สองเฮ้ยดูรู้เรื่องว่ะแอคชั่นในภาคที่ สอง ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเค ดูรู้เรื่อง Venom สู้กับคาเนตอ๋อมันสู้กันอย่างนี้นั่นเองอ่านะครับแต่พูดถึงว่าแอคชั่นจะเป็นการสู้กันดูรู้เรื่องนะ แต่ในตัวของบทของแอคชั่นของ Venom ก็คือบทของ Venom อาจจะดูน้อยลงไปนะครับก็จะไปเน้นกับตัวละครคาเนตมากกว่า ตัวละครคาเนตมันมีฉากโชว์เท่ไงอ่านะครับแต่ทีนี้ตัวละคร Venom ในภาคสองก็ต้องถือว่ามา peak เอาในตอนสุดท้ายนั่นเองนะครับแต่ฉากโชว์เท่ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ จะเป็นไอตัวละครเอ่อไอคาเนจมากกว่านะครับ ก็เลยทำให้ว่าแอคชั่นในส่วนของ Venom อาจจะดูน้อยลงไปสักนิดนึงอ่านะครับ ก็คือถ้าว่าเทียบกับกันกับภาคแรกนะ ก็คือภาคแรกมันจะมีฉากดูเดือดที่แบบว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ล่ากันอ่ะไอตัว Venom เนี่ยอุ้ยถือว่าทำออกมาค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แต่ทีนี้ ภาคสองนี่ก็จะไป peak ไอตัวของเอ่อคาเนตที่มันหลุดออกมาจากคุกนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องถือว่าดูเดือดพอสมควรนะ แต่ก็แน่นอนว่าแอคชั่นของ part Venom อาจจะดูน้อยไปสักนิดหนึ่งนะครับอ่าส่วนของ ซี จี นะครับ ซี จี คอมพิวเตอร์กราฟิกต่างๆนะครับ หรือว่างาน visual ต่างๆ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะ ซี จี คอมพิวเตอร์ก็ไม่ได้ถือว่าดูลอยสักขนาดนั้นครับ แต่แน่นอนว่าถือเอาทำออกมาได้ดีตามมาตรฐาน แต่ไม่ใช่ว่าเยี่ยมสักขนาดนั้นนะครับ ซี จี ทำออกมาได้ดี sound ประกอบก็ไม่ได้ถือว่าโดดเด่นมากนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าแห้งจนดูฟังไม่ได้ ไม่ใช่ขนาดนั้นนั่นเองนะครับอ่ะส่วนในส่วนของนักแสดงนะครับ ผมก็พูดไปแล้วนะครับสักนิดหนึ่งว่านักแสดงจัดเต็มแน่นอนนะครับ ทั้งทอมฮาร์ดี้ทั้ง วูดดี้เฮริสันนะครับ หรือว่าตัวละครอื่นๆต่างๆอย่างเช่นตัวละครแอนนะครับ มาเล็กๆน้อยๆแต่ก็ถือว่ามีบทบาทพอสมควรเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ถือว่าวางบทได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แต่แน่นอนว่าเสียดายไอ้ตัวละครวูดดี้เฮริสันนะครับ บทเขาไม่ส่งสักนิดนึงนะครับ ว่าเขาเป็นฆาตกรโรคจิตยังไง แต่การแสดงถือว่าเต็มร้อยเลยนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ จังหวะของภาพยนตร์นะครับ ผมก็ต้องมองว่าจังหวะของภาพยนตร์ค่อนข้างที่จะไปเรื่อยๆกลางๆนะครับ ไม่ได้ถือว่าเร็วมากจนโอ้ยดูไม่ทันเลย หรือแม้กระทั่งมีจุดเหนื่อยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามีจุดผ่อนเรื่องด้วยนะ ภาพยนตร์มีจุดผ่อนเรื่องช่วงกลางเรื่องก่อนที่จะไป peak อ่าก่อนที่จะไป peak ในช่วงท้ายนะครับ ก็มีจุดที่มันผ่อนเรื่อง แต่ก็ต้องถือว่าจุดที่ผ่อนเรื่องไม่ได้ถือว่าเหนื่อยนะครับ เหนื่อยจนแบบโอ้น่าเบื่อไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ถือว่าทำให้ดูออกมาน่าสนใจพอๆกันกับภาคแรกนั่นเองนะครับถือว่าความรู้สึกสำหรับผมว่าที่มีต่อภาพยนตร์ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ขออนุญาตมา review สักนิดนึงนะ อย่างแรกผมขออนุญาตพูดถึงข้อดีกันก่อน ข้อดีในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ อย่างแรกก็คือในส่วนของฉากแอคชั่นละกัน ฉากแอคชั่นภาคนี้ถือว่าดูรู้เรื่องนั่นเองนะครับ ไม่ได้ว่าเหมือนภาคแรกที่แบบว่าดูแบบเละๆเทะๆไปขนาดนั้นนะครับ แต่พอพูดถึงว่าแน่นอนว่าสเกลหนังมันอาจจะดูลดลงมาสักนิดนึง มันไปโฟกัสกับตัวละครมากขึ้น มันก็เลยทำให้เราดูรู้เรื่องว่าเอ้ยแอคชั่นมันสู้กันโบ๊ะบะโบ๊ะบะอย่างนี้นั่นเองนะครับ หรือว่าในส่วนของงาน ซี จี ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับไอตัว Venom แล้วก็ตัวของคาเนตถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างเฮ้ย ดูแบบดูเท่ว่ะนะครับดูเท่ประมาณนั้นแล้วกันนะครับหรือว่าการแสดงผมก็ต้องมองว่าการแสดงของทอมฮาร์ดี้หรือว่า ตัวของวูดดี้เฮริสันนะครับถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคแล้วกันนะครับเสียดายแค่บทยังไม่ส่งสักนิดนึงนะครับอืม หรือว่าในส่วนของ sound ประกอบอะไรต่างๆหรือว่างาน production อะไรต่างๆถือว่าทำออกมาค่อนข้างมาตรฐานนะครับแต่ไม่ได้ว่าถือว่าเยี่ยมมากขนาดนั้นนะครับแต่ต้องถือว่าทำออกมาค่อนข้างโอเคอ่ะถือว่าดูดีดูสนุกดูเอามันนะครับอย่าถามหาความ make sense เลยขนาดนั้น <laughs> นี่คือข้อดีสำหรับภาพยนตร์หรือว่าภาพยนตร์มีฉากแบบว่าตลกโปกฮานะครับซึ่งต้องถือว่าไอตัวเอ็ดดี้แล้วก็ตัว Venom เนี่ยโอ้โหเถียงกันตลอดเวลานะครับแล้วก็มีฉากขโมยซีนต่างๆไอตัวละคร Venom นี่มีเพื่อนเป็นไก่ด้วย <laughs> หรือว่าคุณนายเฉินนะครับเจ้าของร้านซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆอพาร์ตเมนต์ของเอ็ดดี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครขโมยซีนพอสมควรอ่านะครับนี่แหละก็มีฉากตลกโปฮาฉากขำๆกันไปนะครับซึ่งในภาพยนตร์นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับข้อดีนะครับยังดูสนุกดูเอาบันเทิงได้ระดับหนึ่งนะทีนี้ขออนุญาตพูดถึงอีกมุมมองนึงล่ะอ่านะครับเนี่ยเราดูคะแนน Rotten Tomatoes ก็น่าจะรู้นะครับว่า ฝั่งวิจารณ์กับฝั่งคนดูเป็นยังไงครับฝั่งวิจารณ์นี่แน่นอนว่าเละตุ้มเป๊ะนะครับ <laughs> นะครับแต่ฝั่งคนดูเฮ้ยดูสนุกดูบันเทิงว่ะโอ้หนังมันบ้าดีเดือดนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าในคะแนนครับฝั่งคำวิจารณ์ก็จะประมาณนี้แล้วกันแล้วก็แน่นอนว่าผมขออนุญาตพูดถึงข้อเสียสำหรับภาพยนตร์สักนิดนึงนะครับไม่ได้บอกว่าเอามาด้อยค่าหนังนะหรือว่าไม่ได้บอกโอ้โหเอามาด่าแบบสาเสียเทเสียบูลลี่หนังอะไรขนาดนั้นแต่นี่นี่คือมุมมองสำหรับผมที่ผมมีต่อภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วกันนะครับว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้มันน่าจะเป็นจุดข้อเสียว่ะนะครับซึ่งแต่ละคนคิดไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะมองเฮ้ยดูสนุกว่ะอย่าไปมองอันนั้นเป็นจุดข้อเสียเลยแต่แน่นอนว่าเราอาจจะยังมองข้ามในส่วนนี้ไปไม่ได้นั่นเองนะครับว่าข้อเสียอย่างแรกก็คือในส่วนของบทตัวร้ายนั่นเองนะครับบทตัวร้ายยังไม่ได้ทำให้เราได้เชื่อว่าเฮ้ยเขาเนี่ย เป็นฆาตกรโรคจิตแบบโรคจิตโรคจิตเลยนะครับซึ่งเนี่ยถึงแม้การแสดงจะดีนะครับถึงแม้จะมีการปูมันตั้งแต่ตอนแรกแต่แน่นอนบทยังไม่ส่งสักนิดนึงนะครับเสียดายสักนิดนึงว่าเฮ้ยถ้ามีฉากแบบโอ้โชว์ความโรคจิตนี่มันน่าจะโอเคกว่านี้นะครับทำให้เราเชื่อได้มากกว่านี้นะอ่านะครับหรือแม้กระทั่งในตอนของแอคชั่นตอนสุดท้ายอย่าถามหาความสมเหตุผลนะครับอย่าถามหาความ make sense อะไรขนาดนั้นตัวละครนี้ทำไมต้องทำอย่างนี้ตัวละครนี้ทำไมต้องทำอย่างนั้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าดูสนุกดูมันดูสนุกได้นะครับแต่นะอย่าถามว่าเฮ้ยทำไมตัวละครตรงนั้นทำอย่างนี้ทำไมตัวละครนี้เป็นไปเป็นอย่างนั้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะทำให้แบบว่าดูหนังไม่สนุกเลยนะครับหรือแม้กระทั่งอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครที่คาดหวังว่าสเกลหนังจะใหญ่กว่าเดิมไม่นะครับเขาลดสเกลหนังลงมาภาคแรกมันมีองค์กรตัวร้ายใช่ไหมแต่พอมาภาคนี้เสร็จปุ๊บองค์กรตัวร้ายนี้ไม่ได้มีเลยครับเข้ามาโฟกัสที่ตัวละครคาเนตเนี่ยไปสิงกับ เจ้าฆาตกรโรคจิตนี้มันเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็มาสู้กันโบ๊ะบานะครับซึ่งแน่นอนว่าสเกลหนังมันค่อนข้างที่จะไม่ได้ใหญ่โตแบบภาคแรกนั่นเองนะครับหรือแม้กระทั่งแบบว่าแอคชั่นเนี่ยนิดนึงอ่ะผมติงนิดนึงว่าแอคชั่นอ่ะไอตัว Venom ไม่ค่อยได้โชว์เท่าไหร่นะครับมามาโชว์ในตอนของ part ท้ายเรื่องนั่นเองนะครับแต่ตัวคาเนตนี่โชว์ได้เต็มที่เลยนะซึ่งแน่นอนนะครับว่าเสียดายนิดนึงว่า Venom ไม่ค่อยได้โชว์ของเท่าไหร่นะครับในส่วนของ part แอคชั่นที่แบบดูเดือดดูเดือดแบบภาคแรกนั่นเองประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข้อดีข้อเสียนะส่วนการให้คะแนนนะครับผมขออนุญาตให้คะแนน ภาพยนตร์นะครับก็อยู่ใน rate ที่แบบว่าเอ่อไม่ได้ว่าถือว่าโอ้เยี่ยมมากหรือว่าไม่ได้ถือว่าดีมากขนาดนั้นนะครับแต่ไม่ถือว่าแย่ดูไม่ได้นะหนังเรื่องนี้นะครับดูสนุกดูเอามันได้ผมขออนุญาตให้คะแนนที่ประมาณ หกจุดห้า ถึง เจ็ด ละกันอยู่ใน rate ประมาณนี้ละกันนะครับอันนี้ตามสไตล์ของผมนะถ้าใครที่ให้มากกว่านี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับหรือว่าใครให้น้อยกว่านี้โอ้ดูยังไงวะ <laughs> ดูบ้าๆดูบ้องๆอะไรประมาณนั้นนะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเรื่องการให้คะแนนมันเป็นสีสันละกันประมาณนั้นนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็ประมาณนี้สำหรับการ review ของผมนะทีนี้ขออนุญาต พูดถึง ในการ spoil สักเล็กน้อยในช่วงของท้ายคลิปแล้วกันนะครับใครยังไปดูลองไปดูกันก่อนนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องเอ่อ Venom Let Be Carnage นะครับทีนี้ผมจะขออนุญาต spoil นะ สาม สอง หนึ่ง การ spoil ในครั้งนี้ก็คือการพูดถึง end credit นั่นเองอ่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดถึง end credit สักนิดนึงเสร็จปุ๊บผมเอาต้น เอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ end credit ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมันก็จะพูดถึงตัวละครตัวนี้ปึ๊บ นี่นี่คือตัวละคร end credit นะครับก็คือมันจะเป็นฉาก end credit ที่แบบว่า Venom นะครับแล้วก็คุยกันกับตัวของเอ็ดดี้นะครับ คุยกันเสร็จปุ๊บโบบะมันจะมีแสงที่มันระเบิดออกมานะครับแสงระเบิดระเบิดปุ้งนะครับและก็ในหน้าจอนะครับหน้าจอโทรทัศน์ว่าเฮ้ยมันมีข่าวที่มันออกมานะครับว่าไอ้ Venom เนี่ยมันดูข่าวอยู่นะครับว่าเฮ้ย Spider-Man ก็คือปีเตอร์ปาร์เกอร์นั่นเองอ่านี่คือ end credit นะครับซึ่งต้องบอกว่าเนี่ยเป็นอะไรที่มัน peak เนี่ยในโรงภาพยนตร์แต่ละคนเนี่ยโอ้ว้าวเลยนะครับอุ้ยเฮ้ยมันเชื่อมโยงนะครับตัวละคร Venom จะมาอยู่ใน เอ็ม ซี ยู แล้วหรือเปล่าอ่านะครับอันนี้คือเอาให้ลุ้นดูก่อนนะแต่อันนี้คือการ spoil นั่นเองนะครับอย่ามาด่าว่าเฮ้ยมึง spoil ยังไงอันนี้ผมบอกนะนี่คือการ spoil นะครับอันนี้ผมเอารูปมาจากที่เขา leak มานะ leak มี leak มานะครับถ้าถ้าโดนบินนะก็ก็ขออภัยนะครับนี่คือรูปนี้นะ นี่นะครับนี่ไอ Venom เนี่ยดูข่าวอยู่นะครับว่าเฮ้ยปีเตอร์ปาร์เกอร์มันคือ Spider-Man เนี่ยว่ะฉันอยากกินไอตัวนี้อ่านะครับนี่คือ end credit ในภาพยนตร์นะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเสร็จปุ๊บ อ่านี่นะครับก็ประมาณนี้สำหรับการ review แล้วก็การ spoil ในช่วงท้ายนะครับถ้าใครยังไม่ดูลองไปดูกันก่อนสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับดูสนุกดูเอามันได้มันก็เป็นหนังที่ดูเอาบันเทิงได้นะครับแต่อย่าไปซีเรียสขนาดนั้นว่าตัวละครตัวนี้ต้องเท่ตัวละครตัวนี้ต้อง make sense ตัวละครตัวนี้ต้องแบบว่าโชว์พลังได้เต็มที่นะครับมันก็ แน่นอนว่าหนังมันก็ทำออกมาได้เน้นความสนุกความบันเทิงนะครับความบ้าๆบองๆนะครับแต่อย่าถามว่าโอ้โหจะ มาดูเดือดมาจริงจังอะไรขนาดนั้นไม่ใช่นะครับก็เป็นหนังที่อีกเรื่องนึงที่ดูสนุกดูเอามันได้นะครับอ่ะวันนี้ขออนุญาตจบคลิปไปตรงนี้ถ้าใครชอบไลค์แชร์กดแชร์ใครใจดีก็ subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับช่องเล็กๆวันนี้ขอว่ามา review ให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับแล้วก็แน่นอนว่าจะมีการ spoil เนี่ยในช่วงท้ายคลิปท้ายวิดีโอแล้วกันครับใครยังไม่ดูลองไปดูกันก่อนสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับใครชื่นชอบภาคแรกแล้วมาดูที่ภาคสองอาจจะโอเคกับภาคที่สองด้วยนะครับเพราะว่าโทนหนังพอๆกันนั่นเองนะครับแต่บางคนอาจจะชอบน้อยมากกว่าชอบมากกว่าอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วกันนะครับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปวิดีโอนี้นะคะชอบไลค์ชอบแชร์ใครใจดีก็ subscribe ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจสำหรับช่องเล็กๆขอบคุณสำหรับการ subscribe ทุกครั้งนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ เย้